สวัสดีค่ะพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะสวัสดีตอนเช้าๆเลยเด้อเหมือนจะเช้าเลย อ่าเตรียม ช่อดอกไม้ต่อนิดนึงนะคะเพราะว่า มื้ออื่นนี่เปิดภาคเรียนนะคะส่อมเมื่อวานส่อมแซม เห็นแล้วอุปสรรคในการทำก็คือไอ้ตัวนี้บางทีมันก็ เทปใสติดบ่ค่อยอยู่คุณครูก็เลยว่าสิเอาเชือกมัดซะก่อน นะคะเตรียมอ่าดอกไม้ที่จะเสียบ นะคะแล้วก็โฟมโฟมที่จะเฮ็ดหมู่ว่านนี่มันมันบางเพราะว่าเฮาเฮาซื้อมาแล้วมันบ่ได้คุณครูก็เลยว่าจะลองจะลองประกอบอีกนิดนึงนะคะหมู่บ้านเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะมันมันมันบางเวลาเสียบมันก็เลยแบบบ่ค่อยพอก็เลยว่าจะเฮ็ดอีกแบบนึงนะคะลองลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกเอากาวติดกันเพราะว่าไปซื้อแล้วมันมันบ่ได้ตามแบบที่อยากได้นะคะก็เลยว่าจะต้องเฮ็ดใหม่นะคะลองเฮ็ดใหม่อีกทีนึงว่าสิออกมาในรูปแบบใดได้คุณครูค่ะ ย่านมันบ่สวยบ่งามเนาะเดี๋ยวลองวางแผนอีกเทื่อหนึ่ง ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวอันตรีจะเปลี่ยนแผน ใส่เชือกมัดนะคะใส่เชือกมัด ใส่เชือกมัดเอา เพราะว่าหมู่บ้านติดกาวแล้วรู้สึกว่าติดยากยาก ติดเทปใส่นะคะ แต่ว่าต้องเอาเพิ่นพันไว้ซะก่อน อันนี้ก็แผ่นนิดเดียว <laughs> แผ่นนิดเดียวนะคะเสริมให้มันงามๆเวลาเวลาประกอบเนาะ คุณครูก็ลองเฮ็ดเบิ่งเท่าที่จะเฮ็ดได้นี่ล่ะ ตัดก่อน เดี๋ยวจะลองติดอันนี้เบิ่ง ให้มันได้ ซื้อมาก็พอพอพอก็เอาเท่าที่ซื้อมานี่ล่ะ ดีกว่าจะพอแบบนี้นะคะ ลุ้นนำกันกับคุณครูแต่ละมือเพราะว่าลองผิดลองถูกค่ะ ลองผิดลองถูกเพื่อสิ่งงาม เอ๊ะสิได้เฮ็ดจักช่อเนาะดอกไม้นี่ รอลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นอาจจะส่องเห็นอยู่เออคุณครูเฮ็ดงามแท้สินะคะ อ่าสิแบบให้เฮ็ดเพิ่มเฮ็ดเติมขึ้นมาสิเฮาก็ จังรอลุ้นนำกันเนาะค่ะว่า เพิ่นจะให้ทำแบบไหน นี่หลายกับบ่งามเนาะใส่ต่อไป กะเอาได้คุณครูก็ได้ บ่ได้วัดละกะเอา ให้มันได้เสริมกันไปแต่ละหม่อง <coughs> แต่ละจุด อันก็ให้มันได้สามอัน ให้มันได้สามอันให้มันพอเนาะไม่ต้องไปซื้ออีก การซื้อก็เรื่องใหญ่ๆเลยเพราะว่าเปิดโรงเรียนแล้วป่านนี้ เวลาก็พอได้ ก็ทำได้ อืม ให้มันได้ประมาณนี้ละ นี่ <coughs> จะลองมัดเบิ่งค่ะ จะลองมัดดู อุปสรรคก็เริ่มมีแล้วค่ะพ่อ ลองให้กำลังใจคุณครูได้หลายค่ะ ว่านกับมันข้ออ่อนบอกก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบแล้ว นี่ค่ะ ลองเบิ่ง นี่คือคุณครูว่านะคะ จะต้อง กินกันจักน้อย อุปสรรคก็เริ่มมีเลยเพราะว่า เราเป็นมืออาชีพเนาะแล้วก็ อุปกรณ์เขาก็มีจำกัดค่ะ นี่เลย คุณครูก็เลยว่าจะเอาเทป ใส่มาพันตรงนี้เอาเชือกเนาะมามัดเลยค่ะเอาเชือกนี่ลองเบิ่ง มายาวๆก่อน เพราะว่าเอาไอเทปใส่ใส่พันไปเพิ่นแล้วนี่เพิ่นมันไม่ค่อยอยู่ ครูก็เลยจะเอาเชือกมามัดค่ะ เอาเชือกมามัดให้มันอยู่ซะก่อน มันจะได้เป็นช่อเป็นอะไร เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้ามันโอเคเราก็จะได้ทำแบบนั้น เออคือจังคือๆจักหน่อยแบบนี้ ครูก็จะได้มัด เพราะว่าเอตอนที่เราทำทีแรกมันไม่จับจีบนะเทปใส่มันไม่อยู่ค่ะมันหลุด นี่คุณครูก็เห็นได้นะ แสดงว่ามัดได้ค่ะ ถ้ามัดก็จะสวยขึ้นเนาะเดี๋ยวคุณครูใส่อันนี้ก่อน เทปใส่พันแบบนี้กันเชือกหลุด น่าจะโอเคกว่าเก่าแม่นแม่นค่ะได้ได้การแบบนี้ค่ะ น่าจะโอเคกว่าเก่าสวยกว่าเก่าค่ะ นี่ไงคะนี่ นี่โอเคเลยค่ะทีนี้นะใช้เชือกมัดนะคะช่วย ให้เพื่อนฟุ้งฟิ่งขึ้นมานะ วันนี้ไปสายนิดนึงค่ะเพราะว่ามีนัดประ ประชุมนัดรับแขกนะตอนสิบโมงครึ่งนะคะ ก็เลยลองลองซะก่อนเพราะว่ามันคาใจเลยเมื่อคืนนี่ก็เห็นบ่ได้ <laughs> นะคะโอเคเลยค่ะบัดนี้ นะคะเห็นเลย ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วนะคะ นี่ ก็สามารถเห็นแบบนี้ได้คุณครูก็ได้ เมื่อวานก็ใช้เทปใส่มันก็เลยมันหลุดมาคุณครูต้องมามัด มามัดซ้ำดีกว่าเนี่ย ถ้าเราไม่ถ้าเรามัดซ้ำมันก็จะไม่หลุด แบบนี้แหละ เอาตามนี้แหละแบบนี้ ที่เราพันเทปใส่ไว้นี่มันหลุดค่ะนี่ ครูก็จะต้องมามัดซ้ำ เพราะว่าเขาไม่ติด เขาไม่ติดเนาะเอาง่ายๆเขาไม่ติด กาวมันไม่ติดมันลื่นค่ะ เลยต้องพันแบบนี้เด้โอเคเลยบาทนี้ ป๊าดพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ได้เฮ็ดบาปคุณครู แต่ว่าโอเคแล้วล่ะค่ะแบบนี้ แน่นแน่นอนไม่หลุดค่ะนี่ แน่นแน่นอน อันใส่อันบอเนาะ ไอ้ที่พันไว้เมื่อคืนนี่ก็หลุดค่ะเพราะว่าไอ้เทปใสกับแผ่นแผ่น กระดาษแผ่นผ้าตัวนี้เนาะเป็นเป็นคล้ายๆผ้านี่แหละมันบอยู่ค่ะ ครูก็เลยต้องมาเฮ็ดใหม่นี่เด้ มันจะหล่นออกมา ก็ต้องติดเพื่อหอดมือมันสิบ่หลุดบ่ต้องเช็คเบิ่ง นี่เด้ ติดไว้ติดไว้ นี่ นะโอเคแล้วค่ะจะได้อยู่ นี่เด้เราต้องต้องพันค่ะต้องพันไว้ มันครูเสียบไว้ก่อน ให้ทำไว้ก่อนบอลมันจะหลุดแบบเนี้ยมันจะหลุดออกมา มันจะหลุดออกมาคุณครูก็ต้องพันไว้ มัดไว้ไม่ใช่พันมัดไว้ ก็โจทย์ยากอยู่ แต่ก็ต้องพยายาม ด้วยว่าจะให้เร็วๆไวๆนี่แหละ ก็ เดี๋ยวก็จะมีโจทย์ใหม่เผื่อพ่อแม่ เอฟ ซี บางคน เห็นประจักได้อันโอ้เห็นมาไล่ให้แม่แน่แบบว่า เห็นมาไล่ให้แม่แน่ ครูก็สิได้ไปหาอีกได้บาทว่ามาไล่เพิ่นสิเป็นแบบใดอีกบาทนี้ เห็นมีคนทักมาอยู่ค่ะว่าให้คุณครู ทำนู่นทำนี่ <laughs> โอ้ยเห็ดส่งไม้คุณครูบ่ได้บอก ทำส่งไม้คุณครูก็ได้เด้อ <laughs> นี่ละนี่ละ อ่ะแสดงว่าตัวดอกเนี่ยโอเคได้แล้วล่ะ อ่าได้ละ รู้วิธีแก้ปัญหาแล้วค่ะทีนี้อ่าโอเคได้บาทนี้ ก็ตามนี้เลย นะคะก็ตามนี้ แต่ว่ามันเปื่อยจะหอดมือมันสิบหลุดบนยังไหวต้องลองมืออีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดหลุดก็เฮ็ดไหมเขาก็ได้ ตามนี้นะคะอันนี้ก็ได้แล้ว ส่วนตัวนี้นะคุณครูก็พันเรียบร้อยอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้ไม่มีปัญหานะคะเรียบร้อยเดี๋ยวปักเหลือตรงที่โฟมนี่แหละค่ะคุณครูว่าจะ ลองทำดูอีกทีหนึ่งอยู่ก็อาจจะเพิ่มมาเป็นสามอัน นะคะติดกาวมันใหญ่ขึ้นแบบนี้ค่ะเอาเดี๋ยวยังพอกันไหมรอรุ่นอีกทีหนึ่งเด้อให้กำลังใจอันนี้มาขอกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ